เราจะมา search รูปคู่กัน ฉันจะ search รูปคู่กับฟิกนะ พิมพ์ไปเลย เออ ฮะ มันทำแม่งทำแม่งนะเนี่ย ฮะ ฉันไม่อยากโดนฟิกจับกดเลยโอ้ เออ มันรู้สึกแปลกๆนะเนี่ย ชัดเจน เซนเซอร์มาเต็ม นี่มันบ้าอะไรนี่ Holy shit โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว มีแต่ตอนดีกว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันถ่ายรูปกับมีแต่ตอนตอนไหนนะ เออ <laughs> ไม่มีอะไรก็ปกตินั้น search รูปคู่กันเลยนะ ฉันกับพ่อตัวเอง เออ เต็มปากเต็มคำ พ่อนี่มันบ้าอะไรเนี่ย เออ ไม่เอาดีกว่าแบบนี้ โอ้โห เออ แซมกับแม่ของฉัน ถ่ายแบล็กเมย์แม่ง ฉันนี่ก็ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย นั่นเอาไปแซมกับฉัน ดูสิ เออ search รูปแซมทำไมยักษ์เขียวเนี่ย โก Holy shit โกรธเว้ยปาทิ้งแม่ง เออ เออ ฮะ ไม่ ไม่จริง เออ โอ้ลาก่อนแซม นายไม่น่าอยู่บนโลกนี้เลย ลาก่อน ไม่ไหวจริงๆเลยว่ะ ฉันเสียใจ ลูกฉันอยู่กับคู่กับฟิกยังพอไหว นายพอเลย ลูก นี่ เขียนลูกศรให้เลยเนี่ย นี่ นูบ เขียนไปนูบ เออ เอ้ย